สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาเพาะกะหล่ำปีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงต้นโตขนาดนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เช้าเช้าหกโมงเช้าถึงไม่เกินแปดโมงเนี่ย ปากใบของพืชเขากำลังเปิดรับสารอาหารเต็มที่นะคะ เราสามารถที่จะฉีดพ่นอาหารทางใบให้เขาได้เลยค่ะ ต้นกล้าผักสลัดของก้อยนะคะพอเริ่มโตเนี่ยก้อยก็จะเริ่มให้อาหารทางใบแล้วก้อยก็จะเดินรอบสวนเลยนะคะ แต่เช้าเพื่อที่จะไปฉีดพ่นนะคะ ให้ผักต่างๆในสวนทั้งหมดเลย แม้แต่แตงกวานะคะก้อยก็จะไม่ลืมนะ ตาข่ายที่ก้อยใช้นะคะ เดี๋ยวก้อยจะปักไว้ในลิงก์ตะกร้า TikTok Shop นะ เดินมาหลังสวนเห็นมะเขือดกมากๆเลยค่ะ นึกถึงเมนูน้ำพริกขึ้นมาเลยนะคะ ก้อยก็จะทำการเก็บมะเขือไปกินกับน้ำพริกกันค่ะ เมนูที่ก้อยชอบมากที่สุดก็คือน้ำพริกผักนี่แหละค่ะ กินได้ทุกวันไม่เบื่อเลย เสร็จแล้วเดี๋ยววับมาเก็บมะม่วงก่อนนะคะ มะม่วงต้นนี้เนี่ยก้อยเก็บทานประจำเลยค่ะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เปรี้ยวสะใจมาก เรามาเริ่มเพาะเมล็ดกันเลยดีกว่านะคะ เซตทดลองปลูกกะหล่ำปีนะคะ ที่ก้อยถืออยู่นี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆ มาแกะดูข้างในกันค่ะว่าได้อะไรบ้าง จะมีเป็นถาดหลุมนะคะ สามสิบห้า หลุมแบบนี้ค่ะ ได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยห้า หลุม ได้เมล็ดไปประมาณ หนึ่งร้อย เมล็ดนะคะ หนึ่งซองแบบนี้ ได้พีชมอสเกรดพรีเมียมที่ก้อยใช้เองเลยนะคะ นี่จะเป็นเกรดเดียวที่ก้อยใช้เลยค่ะ ได้ไปสามถุงพอได้ของไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะแกะพีชมอสแล้วเทใส่ตะกร้าเล็กๆสีขาวที่ก้อยให้ไปได้เลยนะคะพีชมอสที่เหลือก็เอาเทไว้กับอีกถุงหนึ่งก่อนค่ะ เพราะก้อยจะใช้ถุงซิปนะคะ ในการอบควบแน่นเขาไว้ ก้อยเลือกหาตะกร้ากับถุงซิปที่ใช้ได้พอดีกันเลยนะคะ ที่จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาถุงมามัดค่ะ หลังจากนั้นก็แกะเมล็ดเลยนะคะ แล้วก็เทใส่ฝ่ามือแบบนี้เลยค่ะ ก้อยก็จะโรยเมล็ดลงไปเลยนะคะ ถ้าพี่ๆไม่อยากปลูกเยอะเนี่ยสามารถแบ่งปลูกได้หลายครั้งเลยค่ะ แต่ของก้อยเนี่ยจะโรยไปทั้งหมดเลยนะคะ อย่าโรยให้เมล็ดทับกันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยก้อยก็จะมารดน้ำให้น้องเขาชุ่มฉ่ำเลยนะคะ จะใช้เป็นฝักบัวแปดระดับก็ได้ หรือจะเป็นเครื่องพ่นยาแบบนี้ก็ได้ค่ะ เมล็ดเขาจะไม่กระจุยนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะให้ใช้ถุงซิปที่ก้อยพาเทออกเมื่อกี้เลยค่ะ ก้อยก็จะใช้แล้วก็รีดปิดเขาให้แน่นให้มีอากาศอบอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็เขียนชื่อวันที่เดี๋ยวเราจะลืมค่ะ เอาน้องไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ ที่ไหนก็ได้ที่มืดๆเลยค่ะ ใช้กะละมังแล้วก็ปิดคลุมไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการย้ายลงถาดหลุมกันแล้วค่ะ เราเพาะเมล็ดได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็สามารถเอาน้องเขามาย้ายลงถาดหลุมได้แล้ว ก้อยก็จะเทพีทมอสลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามือปัดๆเกลี่ยๆ หลังจากนั้นฉีดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ทั้งต้นกล้าแล้วก็พีทมอสที่เราจะจิ้มเลยค่ะ เราใช้ไม้ลูกชิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็งัดรากเขาออกมาแบบนี้ค่ะ เวลาจิ้มนะคะ ให้เรากดรากเขาลงไปค่ะ อย่าจิ้มต้นเขาหักนะคะ เพราะถ้าเราจิ้มต้นเขาหักเนี่ยน้องเขาก็จะตายทันทีเลยค่ะ ทำไปแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งลึกยิ่งดีเลยค่ะ ต้นเขาจะได้ไม่โยกนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก้อยก็จะต้องมารดน้ำให้เขาชุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ รดให้ชุ่มฉ่ำเลย จะจิ้มเขาในเวลาตอนเย็นนะคะ แล้วก็เอาเขาออกไว้ตอนกลางคืนเลยค่ะ มาแล้วก็รดน้ำให้เขาปกติเลยนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าแต่ละรุ่นของก้อยนะคะ